บางทีการลงทุนนะครับเราเลือกที่จะลงทุนแล้วได้ของนะครับผมว่ามันน่าจะดีกว่าการที่ลงทุนน้อยแล้วได้ของน้อยตามการลงทุนการลงทุนมันมีผลนะครับกับการทำลำไยอันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกเพื่อทางรอดของเกษตรกรที่ทำสวนลำไยเลยการทำลำไยด้วยปุ๋ยกิฟฟารีนและสูตรสารทางใบที่เราทำอยู่เนี่ย มันชี้วัดให้เห็นเลยว่า มันเป็นผลไม่ต้องบอกว่าผลคืออะไรดูจากสายตาเอาเองแล้วกัน ลำไยที่มีจำนวนเยอะหลายๆต้นแบบนี้แต่ทำให้มันออกพร้อมกันได้แบบนี้ผมว่าในหนึ่งปีที่เป็นฤดูกาลของการทำลำไยนั้นอ่ะ อาจจะมีไม่กี่สวนหรอกครับจริงๆเลยนะทศอาจจะมีไม่กี่สวนที่ที่ทำได้แบบนี้นะ นะนอกจากสูตรของเรานี่แหละที่จะเห็นภาพชุนคุ้นตาชินตา เพราะมันทำให้ออกเสมอแบบนี้ได้ครับวันนี้ผมมามาชมสวนของน้องตุ้ยนะครับที่ คลองหาดนะครับตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับแปลงนี้น่าจะประมาณหกสิบไร่นะครับในการทำน้องเขาแบ่ง นะครับน้องเขาแบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนละประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วที่อยากจะพาพี่น้องทุกท่านให้ดูก็คือจำนวนต้นที่มันเยอะแบบนี้ การออกของดอกมันจะเสมอแค่ไหนสูตรสารของเราจะทำให้น้องมีความสุขกับการทำลำไยได้เพียงใดและเราจะไปชมพร้อมกันเลยเพราะผมก็เพิ่งชมเหมือนกัน นะครับว่ามันเป็นยังไงไปดูกันครับ เขตนี้เขาลมแรงนะรู้น้องน้องเขาเลยปลูกปลูกต้นสนกันไว้นะฮะ
ใช่เป็น
ใช่
รั้วไว้
เพราะฉะนั้นเขตริมต้นสนนะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่แสงแดดบังได้
เหมือนสวนทั่วไปเนาะถ้ามันติด
ใช่ครับ
ต้นไม้เนี่ยยังไงมันไม่ค่อยออกแน่นอน
มีไผ่บังต้นไม้ใหญ่บังแต่แต่ก็มีนะนุชก็เห็นดอกอยู่นะเห็นปะ
ใช่ แต่ก็เออใช่แต่ก็มีนะ
ใช่ ครับ แต่นี้มันมันช่วยบังลมได้ดีเลย แต่เราไปดูกันโหมองข้างในนะฮะก็เห็นเยอะเลย ที่เราจะพามาดูคืออดูช่องนี้ฮะ
แป้งนี่กี่ต้นนะ
จำไม่ได้น่าจะเป็นหลักพันครับเพราะหกสิบไร่อ่ะน่าจะหลายพันเป็นหลักพันเลยแหละ ทีนี้เรามาดูกันว่าการออกของดอกที่เสมอเป็นยังไงต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าแปลงเนี้ย ตอนแรกอ่ะน้องตุ้ยบอกว่าจะล่าตั้งแต่เดือนกุมภาแล้ว
อ่า
แล้วเราก็มาดูยังไม่พร้อมเราบอกยังไม่พร้อมหรอกมันต้องสร้างทรงดอกแล้วฟอร์มดอกที่จะออกดอกมันไม่มีเลยกิ่งมันผอมมากเลยก็เลยมีการวางแผนในการทำสารนะครับ
จ้ะ โอ้ยต้องชมต้องชมน้องเขาเนาะแบบว่า
เลย ใช่ครับว่า
จะลาดอยู่แล้วอ่ะแต่พอพี่ชาตรีบอกว่ายังลาดไม่ได้เขาก็แบบมั่นใจอ่ะยังลาดไม่ได้
ใช่ครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปอันนี้โซนแรกนะฮะโซนแรก เดี๋ยวให้นุชถ่ายข้างๆไปแล้วเราก็บรรยายไปด้วยเลยเนาะ เพราะฝนมันกำลังจะตก เนี่ยครับอันนี้คือต้นริมนะครับน้องเขาบอกมาช้าหน่อยนะพี่ต้นที่อยู่ติดต้นสนครับ
มันล่ม
แต่ดูชายล่างนุชดูชายล่างให้ด้วยนะว่ามันมันโอเคไหม
มันก็ออกนะ
โอ้สวยครับสวยเลย ใช่ออกออกมาดีเลยอะ ทรงแบบ สวยมากเลยนะนุชข้างล่างข้างบนใกล้เคียงกันหมดเลยเนาะ โหงามมากเลยเดี๋ยวให้นุชซูมต้นนี้ดูดิเป็นไงมั่ง
อยากลงไปถ่ายจังเลยอะไม่ชอบนั่งรถถ่ายเลย
ใช่แต่ทีแต่ทีนี้ฟ้ามันแรงครับ
<laughs> หูแต่มองไปทางไหนก็มีแต่ดอก
ฟ้า ใช่ เนี่ยครับก็ของน้องนะครับก็ยาวไปถึงนู่นเลยนุช นี่ลงรถมาแล้ว นะครับก็ยาวยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่
นู่นครับยาวไปถึงนู่นเลยแล้ว
แต่น้อง
แล้ว
น้องน้องบอกว่าดอกออกดีมากออกดีจริงๆอย่างน้องว่าหนูชอบทรงมันอะทรงมันจะสวยเนาะ
ครับออกดี ทรงมันสวยครับมันเป็นทรงพีระมิดอย่างเงี้ยฮะ นะครับทรงทรงพีระมิดแบบนี้นุชดูดิ อันนี้คือเป็นร่องรอยของของใบ ใบอ่อนทรงดอกนะครับ ใช่
ยาวด้วยนะยังยาวต่อเพราะว่ายังงออยู่เลย
ครับมันมันต้องยาวไปอีกนิดนึง
สวยจัง
ยาวไปถึงนู่นเลยฮะสูตรนะครับก็ตอนแรกที่แปลงนี้ออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับคือต้องเล่าแบบเมื่อกี้ที่ในรถเล่าให้ฟังก็คือน้องเขาตัดสินใจลาดนะครับทีเนี้ยก็เลยปรับปรับว่ารออีกหน่อยนี่หว่าทำยอดใหม่อีกหนึ่งยอดนะครับมันก็เลยสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ทำให้อัตราการออกของดอกมันมันสวยแบบนี้นะครับสูตรสารทางใบก็สูตรสูตรนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะเลยเพราะว่าครั้งที่สามที่สี่
อืมใบ
เป็นวิธีการเป็นของใบแล้วก็มีมียอดหักอะไรด้วย
ตัดสูตรตัดใหม่
ใช่ครับก็คือก็คือการฉีดคือของมันเยอะนุชก็ใช่ไหมเพราะของมันเยอะจะให้ทุกต้นเนียนฉีดเหมือนกันหมดมันก็มันก็มันก็ค่อนยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ตัด
ฉีดครั้งหนึ่งก็หลายๆสิบถังเลยต่อหนึ่งแปลงนะครับ มันก็เลยจะควบคุมได้ยากเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมาถึงตอนนี้ที่เรามาดูเนี่ยหลังจากที่เรามาดูตอนสะสมไปแล้วแล้วเราบอกน้องกำหนดลาดเนี่ยมันออกมาสวยงามมากๆเลย แล้วมองให้ออกนะครับก็คือตั้งแต่ตรงนี้ไปมันใกล้เคียงกันหมดเลยอันนี้คือตอนยังไม่บานนะถ้าตอนบานมันจะสวยงามขนาดไหน แล้วต้นไซส์เนี้ยครับมันเป็นไซส์ที่กำลังเลยกำลังแปลงเนี้ยครับมันมีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดตาดอกตอนที่หน้าแล้งจริงๆเราก็ใส่สูตรเปิดตาดอกไปมีการปรึกษากันทุกระยะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับฝนมาแล้ว ฟ้ามาแล้วไปครับ ข้อดีของสวน ที่มีการจัดการและปรึกษาเรานะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นสวนใหญ่สวนเล็กนะครับ ก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ นะครับ ส่วนเล็กๆอ่ะโอเคมันดูแลได้แต่ส่วนใหญ่ๆอ่ะถ้าจัดการไม่ดีระบบไม่เป๊ะใบไม่พร้อมกันจริงๆอ่ะ พี่น้องทุกท่านคิดได้เลยว่ามันออกภาพนี้ไม่ได้แน่นอน
อ่า
เพราะว่าการฉีดแต่ละครั้งมันต้องใช้ คนงานนะครับแล้วก็ใช้ ระยะเวลาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันหลายถังอะนุช
ใช่
มันหลายถังนะครับการจัดการมันเยอะ โอ้สวยมากเลยนะครับ เหมือนฝั่งซ้ายเนี่ยจะช้ากว่าฝั่งขวานิดหน่อยนะ
อืม
ใช่ใช่เพราะเพราะว่าน้องเขาฉีดมันต้องทยอยฉีดนะนุช
เยอะเนาะ
ใช้ของมันเยอะอันนี้คือล็อกล็อกแรกนะครับ ล็อกแรกแล้วเดี๋ยวเราไปดูล็อกที่สอง
มันมีตรงไหนไม่ออกไหมตรงติดต้นสนใช่ไหมที่ไม่ออก
ต้นต้นสนออกช้าครับ
ออกออกออกแต่ออกช้า
ใช่ ออกช้า
จริงแล้วออกเสมอเนาะ
ครับ
ต่อไปทำอะไรคะบำรุงดอก
ต่อไปก็น่าจะเตรียมผ่าดอกแล้ว นะครับแปลงนี้ต้องบอกพี่น้องทุกท่านว่า ก็ได้เห็นพร้อมกันนี่แหละครับใช่ไหมนุชเพราะ
มามาตอนที่ นู่นเนาะ
มาตอนสะสมอาหารในการวางแผนว่าจะราดเมื่อไหร่ แล้วพอหลังจากนั้นก็ปล่อยให้น้องทำแต่เรามีการดูโทรศัพท์ดูคลิปมีการส่งข้อมูลส่งการบ้านกันตลอดแม้กระทั่งวันพ่นสารนะ
จ้ะ
ใช่แม้กระทั่งวันพ่นสารนะครับก็มีการนี่โดนไปเหมือนกันนะในหลายต้นเหมือนกันนะนะ
หลายต้น
ใช่ที่ขนาดค้ำแบบนั้นยังโดนนะนะ
ลม ลมแรงปีนี้ลมแรง
นู่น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 ดูไม้ดิ
จ้ะ เพราะถ้าส่วนไหนโดนลมก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ปีนี้ลมแรง ครับ
ก็มันเราอยู่ภายใต้ธรรมชาติอะเนาะ
นี่ครับนี่เลยเนี่ยนุชดูดิตรงเนี้ยมันโดนเพราะอะไรรู้ไหมก็ดูดิ มันไม่มีอะไรบังเลยดูดิ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่นี่เขาทำอ้อยเนาะ
อ้อยกับข้าวโพดครับปีนี้ข้าวโพดราคาดีก็ทำข้าวโพดกัน
อ้อยข้าวโพด
ครับ โหมันข้างล่างข้างบนมันออกพร้อมกันหมดเลยเนาะ
จ้ะ
สูตรสารทางใบสี่ครั้งนะครับ ผมว่าณปัจจุบันเนี่ย ส่วนเล็กส่วนใหญ่ใช้ได้หมดโดยเฉพาะส่วนใหญ่ๆอ่ะมันจะทำให้ เราดีไซน์การเก็บได้ง่ายเพราะมันออกเสมอ
จ้ะ
การลาดทางดิน
เก็บครั้งเดียวอะเนาะ
ใช่ครับ
โละเลยไม่ต้องหลายรอบ
การลาดทางดินมันมีข้อด้อย มันมีข้อด้อยคือเราไม่สามารถทำให้แต่ละต้นได้รับสารเท่ากันได้ ใต้ต้นอ่ะมันก็ไม่เสมออีกเพราะว่ามันมีการบังของใบใช่ไหม ใบมันร่วงมั่งหญ้ามั่งอะไรมั่งเพราะฉะนั้นการรับสารนะไม่เท่ากันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ทางใบ การรับสารคือเปียกแล้วก็แค่หยด เปียกก็แค่หยดอันนี้เป็นลำไยทำสารเดือนมีนานะครับ เดือนมีนาเลย
อื้อหือออกหมดเลยเนาะ
แล้วเจอร้อนแรงมากๆเลยเดือนมีนา
ออก เรียกว่าออกทุกต้นเลยอ่ะ
ออกทุกยอด
กี่ต้นนะแปลงเนี้ย
น่าจะเป็นหลักพันครับเป็นหกสิบไร่อะ
พันต้นหกสิบไร่อะ
เป็นหลายพันอยู่ครับ
แบ่งกี่ล็อกอะคะเวลาทำ
แบ่งเป็นสองล็อกอันนี้ล็อกแรกครับเดี๋ยวเราจะไปดูล็อกที่สองกันอันนี้ก็เป็นอีกล็อกหนึ่งนะครับล็อกที่สองที่ทำสารสูตรเดียวกันแต่ห่างกันประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
อ๋อ
นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันก็ถือว่ามา น่าจะเก็บแป๊กนู้นเสร็จแล้วมาเก็บแปลงนี้ต่อนะดูนะทรงแบบนี้นะ
จ้ะ
แต่บางต้นก็ใกล้เคียงกันแล้วนะ
จ้ะ
ใช่
แปลงนี้ดอกก็จะสั้นกว่าแปลงนี้ก็ยังไม่ต้องผ่าใช่ไหม
ยังครับก็บำรุงดอกไป
บำรุง บำรุงดึง
ครับดึงดอกไป
ให้ยาวกว่าอีกนิดนึงแล้วก็
ใช่
บำรุงให้มันแบบสร้างตัวผู้ตัวเมียให้มัน balance เนาะ
ครับ
ให้ดอกแข็งแรงพร้อมที่จะติด ติดแบบติดดีๆอ่ะ
แล้วดูสีใบดิพอดอกออกมาแล้วมันเหมือนฟื้นนะ มันเหมือนฟื้นแบบไม่ไม่โทรมอะไรมากเลย
อืม
เนี่ยฮะโหแปลงนี้แบบ พอติดเม็ดเนี่ยแล้วก็ลูกถ้าลูกเราจินตนาการไปตอนที่เก็บมนุษย์
จ้ะ
น่าจะเป็นแบบความสุขของของเก็บลำไยมากเลยเนี่ยแบบเก็บกันแบบปุ๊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 บเลยอะ แล้วต้นมันกำลังทำ
เราก็คงเก็บเก็บเกือบทุกปีอะเนาะ
ครับ
มาดูเก็บงานอลังการงานใหญ่เดี๋ยวทอยเดี๋ยวทอยเดี๋ยวทอยเลย
นี่ก็เป็นล็อกสองเลยเลยช้าไปหน่อยขอบคุณนะครับที่ติดตามชม แล้วก็สูตรสารแบบนี้มีที่ช่องผมครับติดต่อมาได้เลย ไปก่อนครับ